อยากจะไปให้ถึงยอดคุณก็ต้องหาเป้าหมายต่อไปกับคนที่จะเข้ามาในคนนี้เขาให้ความสบายใจกับคุณนะครับให้อิสระกับคุณด้วยนะครับ สวัสดีครับผมตุลนะครับช่อง Tarot with Tul นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นการมาทำนายดวงชะตาราศีนะครับประจำเดือนกรกฎาคม 2568 นะครับผมโดยวันนี้นะครับก็จะเป็นการมาทำนายดวงให้กับชาวราศีพิจิกนะครับได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับถึง 15 ธันวาคมนะครับสวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านด้วยนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับหมอตุลขอบอกแนวทางในการทำนายดวงของหมอตุลก่อนนะครับผมการทำนายดวงของหมอตุลนั้นนะครับจะเป็นการตั้งจิตนะครับผมขอพลังงานนะครับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพลังของจักรวาลนะครับผมมาในการทำนายนะครับโดยการผ่านการอ่านไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่นะครับผมดังนั้นแล้วนะครับก่อนที่จะทำนายนะครับหมอตุลจะมีการทำสมาธินะครับผมทุกครั้งนะครับเพื่อเป็นการเปิดจิตนะครับรับพลังงานเข้ามานะครับผม ดังนั้นแล้วนะครับถ้าหากว่าท่านที่เข้ามารับชมนะครับได้รับพลังงานด้านบวกหรือพลังงานด้านสว่างนะครับก็สามารถนะครับที่จะเปิดจิตแล้วก็นำไปใช้นำไปยึดถือปฏิบัติได้เลยนะครับผมแต่ถ้าหากว่าพลังงานที่เข้ามานะครับเป็นพลังงานด้านมืดหรือเป็นพลังงานด้านลบนะครับผมเราก็สามารถนะครับผมที่ถ้าใครที่ทำจิตมาแข็งแกร่งพอนะครับถ้าทำสมาธิมาดีนะครับก็สามารถเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนดวงที่ไม่ดีหรือว่าพลังงานด้านมืดเนี่ยให้กลายเป็นพลังงานด้านสว่างได้นะครับผมโดยหมอตุลนะครับก็จะช่วยแนะนำนะครับผมแนวทางในการเปลี่ยนดวงนะครับผมโดยใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์หมอตุลเรียนวิทยาศาสตร์มานะครับแล้วก็ ใช้ประสบการณ์ของหมอตุลในการช่วยแนะนำทางแก้ไขให้นะครับโดยจะยึดหลักแนวทางคำสั่งสอนจากพระพุทธศาสนาหรือหลักทางสายกลางนั่นเองนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้นะครับหมอตุลได้แบ่งการทำนายออกเป็น4ช่วงนะครับการงานการเงินความรักคนมีคู่และความรักคนโสดนะครับใครอยากจะกดเข้าไปดูในช่วงไหนนะครับก็สามารถกดเข้าไปได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับหมอตุลได้ทำ time stamp เอาไว้ให้นะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเอาดวงการงานก่อนเลยนะครับของชาวราศีพิจิกนะครับขอดวงการงาน ของ ชาวราศีพิจิกด้วยนะครับผม ขอดวงการงานนะครับ ของชาว ราศีพิจิกด้วยนะครับผม สำหรับในเรื่องของดวงการงานของชาวราศีพิจิกนะครับโอ้โหเข้าสู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้เลยนะเข้าสู่ในช่วงต้นเดือนการงานของคุณมีพลังงานค่อนข้างจะบวกมากๆเลยนะครับการงานของคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จอย่างดีงามซะด้วยนะครับผมอาจจะมีการมองไปในอนาคตทางการงานได้เป็นอย่างดีนะครับมีการปรับสมดุลในองค์กรของคุณนะครับไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับค่อนข้างที่จะหลายอย่างเนี่ย smooth ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานของคุณนะครับหรือว่าตัวคุณเองนะครับผมจะมองไปในเป้าหมายร่วมกันเห็นไหมครับผมโอ้โหเห็นอนาคตสดใสเลยนะครับหยิบจับอะไรก็สำเร็จนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มที่ไปกันได้ดีซะด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าในช่วงนี้นะครับผมอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในองค์กรของคุณนะครับผมมันเป็นการปรับเปลี่ยนที่สำคัญไม่ใช่น้อยเช่นเดียวกันนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้อาจจะจำเป็นจะต้องแบ่งหน้าที่กันให้ดีนะครับผมแบ่งหน้าที่กันให้ดีหน้าที่ของคนที่ จัดการคนที่เป็นผู้นำหรือว่าคนที่เป็นผู้ตามหรืออะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวหมอตุลขอ ให้คำแนะนำนิดนึงนะครับกับหน้าที่ของคนที่เป็นผู้นำและผู้ตามนะครับผมผู้นำนะครับผมที่ดีนะครับนี่นะครับผมจำเป็นนะครับที่จะต้องเป็นผู้นำแล้วก็พาองค์กรนะครับพาคนในองค์กรของคุณเนี่ยไปให้ถึงเป้าหมายร่วมกันเนี่ยเห็นไหมครับเป้าหมายคือ10ถ้วยนะครับนี่ก็จะเป็นผู้ตามของคุณนะครับผมอันนี้เอามาโยงจริงๆมันเป็นภาพของตัวครอบครัวนะครับแต่ว่าอันนี้เอามาพูดให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการในองค์กรนะครับผม เวลาที่หมอตุลเนี่ยทำนายหมอตุลจะแยกออกเป็นเห็นไหมครับ เจ้าของกิจการกับพนักงานนะครับก็คือผู้นำหรือผู้ตามนั่นเองนะครับผมสำหรับหน้าที่ของผู้นำนะครับผู้นำมีหน้าที่ที่จะต้องมองหาเป้าหมายนะครับผมกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนและเป้าหมายของคุณก็จะต้องแข็งแกร่งมากเพียงพอด้วยนะครับพอเวลาที่คุณกำหนดเป้าหมายแล้วนะครับคุณมองไปที่ยอดไม้แล้วนะครับถ้าจะเปรียบเทียบกับการปีนต้นไม้หรือปีนหน้าผานะครับคุณมองไปที่เป้าหมายแล้วจุดสูงสุดแล้วนะครับ ถ้าคุณมัวแต่มองนะครับไปไม่ถึงแน่นอนนะครับคุณจะต้องมองหาเป้าหมายต่อไปนะครับที่คุณจะปีนขึ้นไปถ้าเปรียบเทียบกับการปีนต้นไม้นะครับสิ่งที่คุณจะต้องมองหาเวลาที่คุณจะปีนไปถึงยอดไม้นะครับคุณก็ต้องมองหากิ่งไม้ถูกไหมครับกิ่งไม้ต่อไปที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับอันนั้นแหละครับผมเป็นเป้าหมายที่ใกล้ที่สุดนะครับแล้วหลังจากนั้นพอได้กิ่งแล้วนะครับผมเปรียบเทียบให้ดู2มือเลยนะครับได้กิ่งหนึ่งแล้วนะครับคุณจะไปต่อคุณก็ต้องมองหาเป้าหมายต่อไปนะครับผมที่ใกล้ที่สุดนะครับถ้าคุณมัวแต่ไปมองยอดไม้โอ้ไกลจังเลยปีนไม่ไหวอย่างนี้คุณไปไม่ถึงแน่นอนนะครับผมคุณก็ต้องค่อยๆมองหาเป้าหมายที่แข็งแกร่งด้วยนะครับ กิ่งไม้ที่แกร่งพอนะครับที่คุณจะปีนขึ้นไปได้นะครับปีนเสร็จถ้าคุณหยุดอยู่กับที่นะครับผมมันก็ไปไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับกิ่งไม้เปรียบได้กับเป้าหมายเปรียบได้กับที่ยึดเหนี่ยวของคุณนะครับยึดเหนี่ยวไม่ใช่ยึดติดนะครับเพราะว่าถ้ายึดติดเนี่ยคุณหยุดอยู่กับที่แน่นอนนะครับหยุดอยู่กับที่นานวันเข้ากิ่งไม้อาจจะผุแล้วก็หลุดลงมานะครับคุณก็ตกอยู่ดีนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นคุณก็ถ้าอยากจะไปให้ถึงยอดคุณก็ต้องหาเป้าหมายต่อไปขึ้นไปเรื่อยๆปีนขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำนะครับนอกจากการหาที่ยึดเหนี่ยวคุณก็ต้องรู้จักปล่อยวาง หลักพุทธศาสนามาอีกแล้วนะครับยึดแล้วปล่อยยึดแล้วปล่อยอย่างนี้นะครับมันก็จะปีนขึ้นไปได้เรื่อยๆเปรียบเทียบกับการปีนต้นไม้นะครับจะได้เห็นภาพได้ชัดเจนนะครับผมแล้ววันหนึ่งนะครับคุณอย่าไปคิดมากนะครับจะไปถึงวันไหนไม่เป็นไรครับเอากิ่งต่อไปก็พอไปไม่ถึงก็ไม่เป็นไรแล้วก็ปีนไปเรื่อยๆมันจะถึงไม่ถึงช่างมันนะครับอย่าไปคิดมากนะครับเราปีนของเราเราสนุกกับการปีนไปก็พอนะครับอันนี้เป็นหน้าที่ของผู้นำที่ดีนะครับผมก็คือโอ้จริงๆคุณสมบัติของผู้นำนี้จะต้องมีเยอะมากนะครับผมบ่นมากก็ไม่ได้นะคุณมัวแต่บ่นก็เลยผู้ตามคุณก็ท้อนะครับเพราะฉะนั้นผู้นำที่ดีนะครับผมก็คือต้องมองหาเป้าหมายแล้วก็ต้องมองหาทางที่จะปีนขึ้นไปให้สำเร็จนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่หลักนะครับเปรียบเทียบกับการปีนต้นไม้จะได้เห็นภาพชัดเจนนะครับส่วนหน้าที่ของผู้ตามที่ดีนะครับผู้ตามที่ดีเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้เก่งเท่าผู้นำที่จะสามารถมองหาเป้าหมายแล้วก็ปีนขึ้นไปได้เรื่อยๆแรงคุณอาจจะไม่มากพอนึกออกไหมครับผู้นำเนี่ยเขาอาจจะแบบว่าแข็งแกร่งนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แข็งแรงอย่างผมเนี่ยเล่นเวทเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ปีนต้นไม้ได้เก่งนะครับถ้าคุณเป็นผู้ตามที่คุณอาจจะไม่ได้แกร่งเท่าผู้นำนะครับสิ่งที่ผู้ตามที่ดีพึงกระทำนะครับก็คือคุณต้องหาที่ยึดเหนี่ยวที่แข็งแรงนึกออกไหมครับถ้าคุณเลือกผู้นำแล้วนะครับคุณก็ต้องยึดเขาให้แน่นนะครับแล้วก็ให้ความสบายใจกับเขานะครับ รับคำสั่งให้ดีแล้วก็รับผิดชอบในการกระทำของตัวเองอันนี้จะเป็นหน้าที่ของผู้ตามเลยนะครับเวลาที่ผู้นำเขาปีนขึ้นไปอย่างนี้นะครับถ้าเปรียบเทียบกับการปีนต้นไม้นะครับถ้าคุณเป็นผู้ตามนะครับคุณก็กอดเขาแน่นๆนึกออกไหมครับจับเขาให้แน่นๆนะครับผมแล้วเขาก็จะได้มีแรงที่จะปีนป่ายขึ้นไปนะครับผมแล้วก็เวลาที่ผู้นำเขาบอกอะไรให้คุณทำนะครับคุณก็ทำนะครับอย่างถ้าเป็นการปีนต้นไม้เนี่ยเขาบอกเขาเมื่อยสมมติว่าปีนต้นไม้แล้วเมื่อยนวดให้หน่อยอย่างนี้นะครับคุณก็นวดหน่อยอย่างนี้นะครับผมคุณก็จะเป็นผู้ตามที่ดีนะครับถ้ากลับมาที่องค์กรก็เช่นกันนะครับถ้าหากว่าคุณเป็นผู้ตามแล้วนะครับแล้วมีหัวหน้าเขาสั่งงานอะไรคุณมานะครับคุณก็ปฏิบัติตามนะครับไม่ใช่พอเขาสั่งมาซ้ายนะครับคุณไปขวาเขาสั่งหน้าคุณไปหลังอันนี้เนี่ยครับผมก็จะทำให้การที่จะไปสู่เป้าหมายเนี่ยมันไม่ถึงสักทีนึกออกไหมครับเพราะมัวแต่ขัดแย้งมัวแต่ทะเลาะกับคนในองค์กรอย่างนี้นะครับมันก็จะไม่ดีเช่นเดียวกันนะครับหรือว่าถ้าเขาให้คุณออกความเห็นนะกิ่งไหนดีเธอกิ่งไหนดีคุณนะครับคุณก็ออกความเห็นนะครับแต่สุดท้ายคนตัดสินใจ ก็เป็นผู้นำอยู่ดีนะครับเพราะว่าเขาต้องรับผิดชอบนะครับรับผิดชอบทั้งตัวคุณและรับผิดชอบทั้งตัวเขาแล้วก็ทีมงานนะครับให้ไปถึงเป้าหมายให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับแบ่งหน้าที่กันให้ดีนะครับผมคนที่เป็นผู้ตามก็รู้หน้าที่นะครับผมอย่าแล้วก็รับผิดชอบนะไม่ใช่คุณกอดอยู่นะครับแล้วสมมติว่าเขาสั่งให้คุณไปหาผลไม้สมมติว่าเปรียบเทียบการปีนต้นไม้นะครับแล้วคุณไปหยิบเสร็จแล้วคุณทำหลุดมือเอาก็สั่งไม่ ทะเลาะกันอีกไม่ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมคุณรับผิดชอบหน้าที่ของคุณให้ดีจากที่เขาสั่งมาเขาไว้วางใจคุณแล้วคุณก็ต้องไว้วางใจเขาไว้วางใจซึ่งกันและกันนะครับก็จะทำให้คุณและคนในองค์กรของคุณไปถึงเป้าหมายร่วมกันได้นะครับส่วนสิ่งที่คุณต้องมีก่อนเลยนะครับสำหรับผู้นำและผู้ตามนะครับกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนนะครับแล้วก็บอกกับทีมงานถ้าคุณเป็นผู้นำนะครับถ้าคุณเป็นผู้ตามก็เช่นกันนะครับผมคุณจะต้องรู้ก่อนนะว่าบริษัทของคุณนะครับหรือองค์กรของคุณเนี่ยจะไปในทิศทางไหนนะครับถ้าคุณไม่รู้นะครับคุณก็ให้ความไว้วางใจเขาไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นหน้าที่หลักนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะอันนี้ผมพูดให้ฟังก่อนนะครับเพราะว่าจังหวะมันมาพอดีนะครับผมอย่างไรก็ตามนะครับผม ในช่วงเดือนต้นเดือนกรกฎาคมนี้เลยนะครับผมสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับคุณจะมีการปรับจูนนะครับผม ภายในองค์กรของคุณได้เป็นอย่างดีนะครับมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะอย่างที่ผมบอกนะครับแล้วก็ทำให้นะครับผมภายในองค์กรของคุณเนี่ยดูท่าทางจะไปข้างหน้ากันได้เป็นอย่างดีแต่อย่างไรก็ตามอย่าพึ่งชะล่าใจนะครับผมอย่างที่บอกนะครับผมว่ามันมีภาวะของการที่อาจจะมีคนเป็นคนดื้อนะครับผมแล้วก็ไม่ยอมที่จะเปิดตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณนะครับหรือว่าทีมงานของคุณหรือแม้กระทั่งหัวหน้าของคุณก็ตามนะครับผมว่ามีไพ่ของการที่ปิดตัวเองเยอะเกินไปหน่อยนะครับผมเป็นสี่เหรียญเลยนะครับไม่ฟังใครนะครับผมแล้วก็ดื้อดึงนะครับทำให้นะครับผมพลังงานด้านลบเนี่ยมันเข้ามาเต็มเลยนะครับในช่วงกลางเดือนนะหมดช่วงฮันนีมูนแล้วนะครับผมในช่วงต้นเดือนนะเข้ามาในช่วงกลางเดือนปุ๊บเนี่ยชาวราศีพิจิกเริ่มเหนื่อยแล้วนะครับเริ่มเหนื่อยกับการทำงานนะครับเพราะว่าทำอะไรภายในองค์กรคุณเองแล้วครับหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองนะอันนี้ไม่ได้โทษจากคนอื่นนะครับแม้กระทั่งตัวคุณเองคุณไม่เปิดใจนะครับผมไม่เปิดใจหรือคนใดคนหนึ่งในองค์กรนะครับไม่ใช่ตัวคุณนะครับจะมีคนใดคนหนึ่งเนี่ยทำตัวแบบว่าขัดแข้งขัดขานะครับแล้วก็ทำให้คนเนี่ยค่อนข้างจะเบื่อหน่ายนะครับเบื่อหน่ายกับว่าเฮ้ยเขากำลังจะไปกันตรงนู้นแล้วนะกำลังจะไปที่กิ่งนี้แล้วนะเอาไอ้นี่ไม่ยอมนะครับไม่ได้ฉันจะเอาความคิดเห็นของฉันอย่างเดียวนะครับทำให้คนนะครับภายในองค์กรของคุณไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับระวังพลังงานด้านลบนะครับที่จะเข้ามาในช่วงกลางเดือนนะครับ พลังด้านลบจากคนในองค์กรของคุณเองนะครับผมที่จะคอยขัดแข้งขัดขานะครับหรือถ้าเป็นตัวคุณนี่ต้องระวังเลยนะต้องสำรวจตัวเองด้วยนะครับว่าตัวคุณเองเนี่ยปิดรับการรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นหรือเปล่านะครับทำให้คนอื่นเนี่ยเขาเอื่อมระอาในตัวคุณหรือเปล่าถ้าเป็นตัวคุณต้องรีบแก้ไขด่วนเลยนะครับโดยเฉพาะถ้าได้ฟังคลิปของหมอตุลเนี่ยคุณต้องรีบจัดการตัวเองด่วนเลยนะครับแต่ถ้าเป็นคนอื่นอันนี้ก็ ก็ทำอะไรไม่ได้ครับทำได้แค่เพียงว่าคุณก็ไปประสานงานกับคนที่เขาโอเคกว่านั่นก็จะเป็นทางที่ดีนะครับเพราะอย่างไรก็ตามนะครับไม่ต้องไปสนใจมากในช่วงกลางเดือนนะครับเพราะว่าปลายเดือนนะครับผมโอ้โหดวงการงานคุณมาเด่นมากๆเลยนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับมีไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมานะครับไพ่ใบนี้ขึ้นมาทีไรก็เปิดทางสดใสนะครับแปลว่าดวงเข้าข้างคุณนะครับผมพลังงานของจักรวาลเขามองเห็นความพยายามความ เก่งของคุณนะครับความตั้งใจของคุณเขาก็ส่งโชคลาภมาให้นะครับคุณจะหยิบจับอะไรก็สำเร็จนะครับแต่สิ่งที่คุณต้องระวังคืออย่าคิดมากอย่าให้ใครในองค์กรหรือว่าอะไรต่างๆที่เข้ามาจู่โจมคุณเนี่ยมันทำให้คุณเครียดนะครับถ้าคุณคลายความวิตกกังวลลงไปได้นะครับโอ้โหเกณฑ์ของการทำงานของคุณจะรุ่งมากๆนะครับผมถ้าคุณมีเกณฑ์ที่อยากจะเปิดช่องทางใหม่ๆถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการนะครับช่วงนี้ทำไปเลยนะครับคุณจะมีแรงอย่างล้นหลามเลยนะครับถ้าอยากจะติดต่อดีลงานกับพวกต่างประเทศต่างจังหวัดหรือว่าในแดนไกลก็ดีเช่นกันนะครับความกระตือรือร้นมาสูงแล้วก็โชคดวงเข้าข้างชาวราศีพิจิกด้วยนะครับคุณสะดุดแค่กลางเดือนนะแต่สะดุดเนี่ยไม่ได้เกิดจากอาจจะเกิดจากตัวคุณก็เป็นไปได้นะถ้าคุณปิดรับฟังความคิดเห็นนะครับเพราะฉะนั้นเปิดใจนะครับเปิดใจรับความคิดเห็นจากเพื่อนร่วมงานจากเจ้านายหรือแม้กระทั่งจากลูกน้องก็ตามนะครับก็จะทำให้นะครับดวงของคุณพลิกกลับนะครับไม่พลิกกลับครับดวงคุณดีอยู่แล้วนะครับในช่วงปลายเดือนนะครับเพราะว่ามีพลังงานส่งมานะครับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าจากพลังงานของจักรวาลนะครับส่งมาให้คุณแล้วก็จะทำให้คุณเนี่ยมีเรี่ยวมีแรงแล้วก็สามารถที่จะพุ่งทะยานต่อไปได้แต่ว่าให้ระวังในเรื่องของความเครียดนะครับอย่าไปจิตตกมากกับคนไม่กี่คนนะครับก็จะทำให้การงานของชาวราศีพิจิกรุ่งมากๆนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับเอาก็รอปลายเดือนเลยนะครับเดี๋ยวจะดีแบบดีดีดีเลยนะครับสำหรับการงานของชาวราศีพิจิกเอาต่อไปมาดูการเงินของชาวราศีพิจิกกันบ้างดีกว่านะครับผมว่าดวงการเงินจะเป็นยังไงนะครับการงานจัดว่ารุ่งถึงรุ่งมากๆเลยนะครับเพราะว่ามีไพ่ของ Wheel of Fortune เข้ามาช่วยด้วยนะครับถือว่ามีโชคทางการงานนะเอามาดูการเงินกันบ้างดีกว่านะครับขอดวงการเงินนะครับ ของ ชาว ราศีพิจิกด้วยนะครับ ขอดวงการเงินนะครับ ของ ชาว สำหรับดวงการเงินของชาวราศีพิจิกนะครับโอ้โห การงานของคุณเนี่ยเปิดมันดีนะแต่การเงินมันไม่ไปตามการงานเอาซะเลยนะครับการเงินเนี่ยมันเหมือนกับมีภาวะของการที่ค่อนข้างจะปั่นป่วนขึ้นมาเหมือนกันนะครับผมมีภาพของการแบบว่า เสียเงินเป็นเงินก้อนเลยนะครับในช่วงต้นเดือนเลยนะครับผมเหมือนกับว่าอาจจะเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่ามี The Tower ขึ้นมานะครับหรือถ้าไม่ได้เกิดกับเรื่องครอบครัวก็อาจจะเกิดจาก เรื่องของคุณเองเรื่องของในบ้านในอะไรต่างๆนานาหรือแม้กระทั่งอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจแล้วมันเฟลก็เป็นไปได้แต่ว่าดวงการงานคุณรุ่งนะครับอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับอันนี้น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของส่วนตัวคุณซะมากกว่าแล้วในบางคนนะครับอาจจะเป็นลักษณะที่เครียดนะครับผมเครียดนะเพราะว่าเหมือนกับว่าคุณกำลังโฟกัสกับเรื่องของการจัดการภายในองค์กรของคุณก็เป็นไปได้นะครับทำให้ความเครียดโอ้โหความเครียดนี่ต้องระวังมากๆเลยนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับผมเพราะว่ามันจะทำร้ายคุณได้นะครับเรื่องการเงินก็เช่นกันนะครับพอเครียดปุ๊บไปใช้เงินใช้ทองไปแบบโอ้โหฟุ่มเฟือยใช้เงินเกินตัวอะไรอย่างนี้นะครับก็จะทำให้คุณปั่นป่วนขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นนะครับการเงินนะครับคุณต้องมีการวางแผนสักนิดนึงนะครับถ้าคุณวางแผนได้ดีนะครับผมจัดการการเงินที่ดีนะครับรู้ว่าอะไรสำคัญนะครับก็ใช้นะครับแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องการใช้เงินใช้ให้แบบว่าตั้ง limit เอาไว้นะครับจัดการวางแผนนะครับมาสำหรับ ค่าใช้จ่ายครอบครัวไว้ส่วนหนึ่งนะครับค่าใช้จ่ายต่อยอดทางธุรกิจอะไรพวกนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการสอนการเงินเนี่ยก็มีเยอะนะครับคุณลองไปเรียนรู้ในเรื่องการเงินนะครับมันก็จะไม่พังทลายแบบนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงต้นเดือนนะคุณจะมีลักษณะของการที่ค่อนข้างจะเครียดเหมือนกันนะครับกับเรื่องของการเงินภาระปัญหาค่อนข้างจะหนักหน่วงโดยเฉพาะระวังกับภาระปัญหาทางครอบครัวนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามนะครับเข้าสู่ในช่วงกลางเดือนนะภาวะของการเงินของคุณจะดีขึ้นนะครับอาจจะมีความรู้สึกว่ามันโฟลว์ได้มากขึ้นนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับก็คือคุณจะรู้สึก มันปัญหาที่มันมีนะในช่วงต้นเดือนเนี่ยมันเบาลงแล้วนะครับแล้วคุณก็รู้สึกแบบสบายใจมากขึ้นนะเป็น The Fool นะครับโล่งนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีเงินเข้ามาแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้เข้ามาแบบเทน้ำเทท่าอะไรสักเท่าไหร่นะครับผมยังมีภาวะของการที่ ยังไงครับมันมีภาวะของการที่ฝืดๆเคืองๆอยู่บ้างมี Queen of Swords ขึ้นมาประกบนะครับแปลว่าการเงินคุณดีขึ้นแต่ยังไม่ถึงขั้นที่แบบว่าโอ้โหมีเงินให้จับจ่ายใช้สอยได้มากขึ้นนะครับผมแล้วก็เช่นเดียวกับการงานนะครับผมการเงินของคุณก็จะไปดีช่วงปลายเดือนเช่นเดียวกันนะครับผมโอ้แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ดีมากเท่าการงานนะครับแต่ก็มี The World เข้ามา The World นี่ถือว่าดีมากๆการงานของคุณก็มีเกณฑ์ที่อาจจะไปทำธุรกิจในแดนไกลนะครับการเงินคุณก็มี The World นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะลงทุนอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศนะครับ โอ้น่าจะทำมากเลยนะครับในเดือนนี้นะครับผมเพราะว่าส่งมาทั้งการงานและการเงินนะครับหรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวกับพวกค้าขายที่ดินเกษตรอะไรก็ได้นะครับผมช่วงนี้การเงินคุณจะรุ่งมากๆนะครับผมในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมรอปลายเดือนเลยนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามนะครับอย่าไปคาดหวังมากนะครับผมการงานคุณรุ่งมากๆนะเพราะว่ามีโชคมีดวงสนับสนุนแต่การเงินเนี่ยมันก็จะล้อกันไปกับการงานจะได้มาจากการงานนั่นแหละครับผมจะไม่มีโชคลาภแบบลาภลอยนะครับแล้วก็อย่าไปคาดหวังอย่าไป คิดว่าเอ้ยทำไมนู่นแล้วจะต้องได้ในเร็ววันอย่าไปกังวลกับอนาคตมากนะครับวางแผนให้ดีให้รอบคอบนะครับได้เงินมาก็อย่างที่ผมบอกนะจัดการการเงินให้ดีนะไพ่ออกมาเตือนแล้วนะครับงกไว้บ้างนะครับอย่าตามใจตัวเองมากเกินไปแล้วก็อย่าไปถ้าบางคนเนี่ยพอไปหวังที่จะได้เยอะๆนึกออกไหมครับพอเห็นว่าเฮ้ยงานกำลังรุ่งไว้เงินกำลังรุ่งไว้หรือว่าจะไปลงทุนทำอะไรเกี่ยวกับต่างชาติเนี่ยก็อย่าไปลงแบบจนหมดเนื้อหมดตัวนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับอยู่กับปัจจุบันค่อยๆจัดการวางแผนก่อนนะครับวางแผนเป็นล็อกๆว่าจะเอาเงินไปทำอะไรงบใช้จ่ายงบฟุ่มเฟือยงบ จัดการภายในบ้านงบต่อยอดทุกอย่างนะครับถ้าคุณวางแผนได้ดีนะครับผมคุณจะรุ่งแน่ๆนะครับเพราะว่าดวงคุณเปิดนะครับทั้งการงานและการเงินเลยนะครับแต่อาจจะต้องใช้แรงในการจัดการสักนิดนึงก็จะทำให้คุณรุ่งได้มากๆนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ เอาต่อไปมาดูความรักกันบ้างดีกว่านะครับว่าความรักจะเป็นยังไงเอาคนมีคู่กันก่อนเลยนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับขอดวงความรักนะครับของ ชาว ราศีพิจิกด้วยนะครับ ขอดวงความรักนะครับ ของคนมีคู่นะครับ ชาว ราศีพิจิกด้วยนะครับ สำหรับดวงความรักนะครับของคนที่มีคู่นะครับผมเปิดเดือนมานะครับผมคุณค่อนข้างที่จะเหนื่อยใจกับความรักมากพอสมควรนะครับเพราะว่านะครับคุณหรือคนรักของคุณเนี่ยอาจจะทำอะไรที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะครับผมมีลักษณะของการที่แอบไปทำอะไรไม่ดีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งคนรักก็ตามนะครับถ้าเป็นฝั่งคุณเนี่ยแล้วคุณแอบไปแบบว่ากุ๊กกิ๊กนอกใจหรือแม้กระทั่งอาจจะไม่ใช่เรื่องนอกใจก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าตัว7ตัว8ดาบเนี่ยมันไอตัว7ดาบเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการที่ไปทำอะไรแล้วก็ไม่บอกนะครับผมปิดบังซ่อนเร้นแอบทำอะไรที่ไม่ดีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับผมแล้วก็คู่รักของคุณเนี่ยอาจจะจับได้หรือไม่ก็คุณนะครับผมอาจจะจับได้ว่าคู่รักเนี่ยไปทำอะไรไม่ดีมานะครับมันก็เลยทำให้คุณและเขาเนี่ยมีปัญหากันพอสมควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับจะต้องระวังเหมือนกันนะครับกับความรักนะครับในช่วงนี้เลยนะเปิดเดือนกรกฎาคมเนี่ยมีเกณฑ์เลยนะครับมีเกณฑ์3ดาบปักหัวใจเลยนะครับอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการนอกใจก็ได้อันนี้ก็ต้องบอกตามตรงนะครับเพราะว่ามันเป็นไพ่ของตัว3ดาบปักหัวใจเนี่ยก็เป็นไปได้สูงมากเช่นเดียวกันนะครับที่คุณและเขานะครับอาจจะมีภาวะของการที่ไปทำอะไรไม่ดีซึ่งกันและกันมานะครับทำให้นะครับผมมันเลยทำให้กระทบกับจิตใจของคุณนะครับถ้าเป็นฝั่งคุณคุณก็ต้องรีบแก้ไขด่วนนะครับแต่ถ้าเป็นฝั่งเขาอันนี้คุณก็ต้องพิจารณาดูให้ดีนะครับเพราะว่าเกณฑ์ความรักของคุณยังดีอยู่ไหมถือว่ายังดีอยู่นะครับเพราะว่า มันมีลักษณะของการเริ่มต้นแล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันอยู่นะครับมีไพ่ของตัว Page of Pentacles นะครับแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่จะต้องปรับลงมานะครับกับคนมีคู่นะครับอย่าแบบว่าแข็งเกินไปนะครับถ้าเขาทำผิดนะแล้วถ้าคุณอยากจะ ให้เขาไปต่อนะครับคุณก็จำเป็นที่จะต้องลดนะครับลดความใจแข็งลดความแรงกับเขาลงหน่อยนะครับเข้าใจนะครับคนทำผิดมาจะให้เราไปพูดดีได้ยังไงนะครับแต่ถ้าคุณยังอยากจะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้นะครับแต่ถ้าคุณไม่เอาแล้วพอแล้วเบื่อทำแต่เรื่องเดิมๆอันนั้นก็ต้องอยู่ที่คุณนะครับแต่ว่าเอาให้มันเด็ดขาดนะครับอย่าแบบว่าครึ่งๆกลางๆนะครับเขากลับมาแล้วก็ปฏิบัติดีนะครับเพราะว่ามันมีภาพของการที่ยังแข็งใส่กันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาถ้าเป็นฝั่งเขาแข็งอันนี้ก็ต้องอยู่ที่คุณเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าพลังงานของคุณเนี่ยถามว่าดีขึ้นไหมมันจะดีขึ้นแน่นอนนะผ่านช่วงต้นเดือนไปปุ๊บกลางเดือนเข้ามาดีเลยแต่อย่างไรก็ตามนะครับมันก็ต้องอยู่ที่ตัวคุณ2คนเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามีพลังงานของการเริ่มต้นใหม่เช่นเดียวกันนะครับเริ่มต้นใหม่อาจจะเริ่มกับคนเดิมหรืออาจจะไปเริ่มกับคนใหม่อันนี้ก็ต้องอยู่ที่คุณเหมือนกันนะครับแต่พลังงานของคุณจะเป็นพลังงานด้านนี้นะครับที่เข้ามาในช่วงปลายเดือนนะครับแล้วก็เป็นพลังงานของการตัดสินใจนะครับผมว่าจะเอายังไงจะไปต่อหรือพอแค่นี้ถ้าคุณยังตัดสินใจไม่ได้ในช่วงกลางเดือนนะครับคุณไปรอปลายเดือนก็ได้นะครับเพราะว่าการตัดสินใจของคุณนะครับจะทำทิศทางที่ถูกต้องให้กับคุณนะครับแล้วก็เลิกเครียดโอ้โหท่าทางเนี่ยคนชาวราศีพิจิกเป็นคนคิดมากนะครับผมคุณกังวลไปหมดทุกเรื่องเลยนะครับการงานก็ขึ้นความเครียดมาการเงินก็ขึ้นความเครียดความรักก็เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่คุณต้องจัดการก่อนก็คือภายในหัวสมองคุณเองนั่นแหละครับผมอย่าคิดมากนะครับอย่าวิตกกังวลเดี๋ยวคุณจะพานอนไม่หลับเอาเองนะครับเพราะว่าความรักของคุณกำลังจะเจริญงอกงามไปในทางที่ดีนะครับไม่ว่าคุณจะตัดสินใจในทางไหนนะถ้าคุณตัดสินใจที่ไม่เอาและไม่ไปต่อดีกว่าคุณก็จะเจอความรักใหม่ที่ดีอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็จะผลิดอกออกผลกันได้ดีด้วยนะครับผมจะเป็นตัวของ7เหรียญขึ้นมานะครับแต่ถ้าหากว่าคุณตัดสินใจจะไปต่อนะครับคุณก็จะได้เริ่มต้นใหม่ที่ดีกับเขาเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอยู่ที่ตัวคุณนะว่าคุณจะตัดสินใจไปทางไหนแต่จะตัดสินใจในทางไหนนะครับในช่วงปลายเดือนนี้ก็จะดีสำหรับคุณนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับ ก็ถือว่า มีปัญหานะครับแต่สุดท้ายจะเคลียร์กันได้แล้วมันจะดีกับคุณนะครับโหทางเดียวกันหมดเลยนะครับการงานการเงินความรักเอารอปลายเดือนทีเดียวเดี๋ยวอะไรอะไรทุกอย่างจะดีนะครับผมพอการงานดีการเงินดีความรักดีชีวิตก็เป็นสุขเห็นไหมครับมันโยงกันไปหมดนะครับเอาต่อไปนะครับมาดูดวงคนโสดกันบ้างดีกว่านะครับว่าดวงความรักของชาวโสดจะเป็นยังไงนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้สำหรับชาวราศีพิจิกนะครับขอดวงความรักนะครับของ คนโสดนะครับ ที่เกิดในราศีพิจิกด้วยนะครับ ขอดวงความรักนะครับ ของชาวโสดนะครับ ที่เกิดในราศีพิจิกด้วยนะครับผม สำหรับดวงความรักนะครับของคนโสดนะครับผมชาวโสดนะครับเข้าเปิดเดือนมาโอ้โหความรักของคุณเนี่ยค่อนข้างจะสดใสเบิกบานเลยนะในบางคนเนี่ยอาจจะเจอใครที่เข้ามาดูแลหัวใจคุณตั้งแต่ต้นเดือนเลยก็เป็นไปได้นะครับผมหรือบางคนอาจจะเจออยู่แล้วนะครับแต่อาจจะยังคุยกันอยู่ก็เป็นไปได้นะครับผมเพราะว่าไพ่ของคุณเนี่ยค่อนข้างจะมีการดูแลซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนะครับโอ้หวานกันเลยนะช่วงนี้คนโสดเนี่ยค่อนข้างจะมีพลัง lover นะครับพลังแห่งความรักนะครับเข้ามาหาคุณเลยนะครับแล้วก็คุณสามารถที่จะมองไปในอนาคตร่วมกันได้เลยนะครับกับคนที่คุณกำลังโฟกัสอยู่ในตอนนี้นะครับหรือถ้าคนยังไม่เจอนะเดี๋ยวจะได้เจอแน่นอนแล้วก็ไม่นานด้วยนะครับภายในต้นเดือนเลยนะเพราะพลังงานของคุณมาแรงมากนะครับจะเป็นคนที่จริงใจนะครับไม่จริงโจ้อย่างแน่นอนนะครับเป็นตัวสี่ไม้เท้าขึ้นมาด้วยนะครับสี่ไม้เท้าเนี่ยแปลว่ามองไปถึงขั้นบอกว่าแต่งงแต่งงานอะไรกันได้เลยโอ้โหดวงความรักค่อนข้างจะเปิดแล้วก็มารุนแรงมากๆนะครับในช่วงต้นเดือนเลยนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมพอเข้าสู่ในช่วงกลางเดือนเอาสถานการณ์กลับดูนิ่งๆไปซะอย่างนั้นนะครับมีอะไรบางอย่างที่ยังขัดแย้งแล้วก็ไม่ลงตัวกันอยู่นะครับกับคุณแล้วก็คนที่เข้ามาหาคุณในช่วงต้นเดือนนี้นะครับผมมันก็เลยมีภาวะที่ความสัมพันธ์มันยังนิ่งอยู่นะครับยังไม่ได้คืบหน้ายังมีอะไรที่จะต้องปรับจูนซึ่งกันและกันอยู่นะแต่ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับการปรับจูนความสัมพันธ์ของความรักเนี่ยมันเป็นสัญญาณของความยั่งยืนนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าต่างฝ่ายต่างบอกว่า spark กันเร็วเกินเหตุเกินไปนะครับคบกันเร็วนะครับมันก็จะเข้าตำราของไฟไหม้ฟางนะครับต่างคนต่างยังไม่ได้ปรับยังไม่ได้อะไรเข้าหากันเลยนะครับก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณจบเร็วนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับชาวโสดที่เกิดในราศีพิจิกนะครับถ้าคุณเจอคนรักหรือว่าเจอคนที่เข้ามาในชีวิตคุณนะครับผมไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะครับค่อยๆใช้เวลาศึกษาดูใจกันไปอย่างนี้ดีแล้วนะครับเพราะว่านะครับผมในช่วงปลายเดือนนะครับผมโอ้โห ความอนาคตของคุณเนี่ยค่อนข้างจะสดใสเลยนะครับผมมีตัวของสามไม้เท้าขึ้นมานะครับแปลว่านะครับคุณกับคนคนนี้นะครับที่จะเข้ามาสู่ชีวิตคุณนะสำหรับชาวโสดจะมีการมองไปในอนาคตร่วมกันอย่างที่ผมบอกในเรื่องการงานนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับความรักก็เช่นกันนะครับไม่ได้ต่างกันเลยนะครับถ้าคุณมีการกำหนดเป้าหมายแล้วก็มองไปที่เป้าหมายด้วยกันนะครับความรักของคุณจะแข็งแกร่งนะครับคุณจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันสบายใจจังเลยนะครับเป็นเดอะฟูลเลยนะครับผมมันสบายใจกับคนที่จะเข้ามาในคนนี้เขาให้ความสบายใจกับคุณนะครับให้อิสระกับคุณด้วยนะครับคุณจะทำอะไรก็ได้แบบรู้สึกแบบดีจังเลยแต่เราก็มีเป้าหมายร่วมกันนึกออกไหมครับถึงแม้มันจะได้แค่9ยังไม่เต็ม10ก็ตามนะครับอาจจะไม่ได้หวานเหมือนคู่อื่นเขานะครับอาจจะเป็นความรักที่ดูหวานนะดูหวานแต่อาจจะแบบว่า เป็นรักแบบผู้ใหญ่เอางี้ดีกว่านะครับเป็นรักแบบผู้ใหญ่อาจจะแบบว่าแข็งๆใส่กันบ้างไม่ได้คุยกันแบบทุกวงทุกวันอะไรอย่างนั้นนะครับแต่ทิศทางมันจะมองไปข้างหน้าร่วมกันนะครับผมมันจะมองไปที่อนาคตร่วมกันแล้วก็ให้ความสบายใจซึ่งกันและกันซึ่งเป็นส่วนสำคัญมากๆสำหรับเรื่องของความรักนะครับแล้วก็จะทำให้เกณฑ์ความรักของคุณเนี่ยไปกันข้างหน้าได้ดีแต่อาจจะไม่ได้บอกว่ารักกันโรแมนติกหวานอะไรกันขนาดนั้นนะครับสำหรับคนโสดนะครับแต่ก็จะไปกันได้ยืนยาวและยั่งยืนอย่างแน่นอนนะครับสำหรับดวงความรักคนโสดออกถือว่าดีนะครับเอาเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวราศีพิจิกนะแต่อย่างไรก็ตามขอให้ผ่านต้นเดือนไปก่อนนะครับแล้วก็จะดีทุกอย่างเลยนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับเอาแล้วสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จบคำทำนายของช่อง Tarot with Tul เพียงเท่านี้นะครับเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปเก่าๆของผมนะครับผมได้ทำ playlist รวบรวมเอาไว้ให้นะครับการทำนายดวงราศีดวงความรักตามวันเกิดแล้วก็ ดวงครึ่งปีหลังนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับสามารถติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์นะครับหรือช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมหรือ ที่จะลงลิงก์เอาไว้ให้นะครับในคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมโดยช่องทาง Facebook ส่วนตัวเดี๋ยวจะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีด้วยนะครับไปติดตามกันได้เลยนะครับแล้วก็คลิปนี้ด้วยนะครับผมสำหรับช่อง YouTube นะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณนะครับฝากติดตามช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปอย่างนี้ออกมาเป็นประจำอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับผม